มาดูเรื่องนี้นะคะ คุณสมเกียรติถนอมสินสสกทมพรรคก้าวไกลเขาบอกว่าการที่เขาได้ฟ้องร้องคนที่กล่าวหาว่าตัวเขาเนี่ยไปรับเงินหรือรับผลประโยชน์จนเป็นเหตุให้พรรคก้าวไกลไม่ส่งเขาลงสมัครว่าที่ผู้สมัครสสกทม
ข้อมูลเท็จ ซึ่งปรากฏสู่
เขาบอกว่าประเด็นแรกเลยเนี่ยเขาเห็นด้วยเลยว่าสสควรจะเคารพการวิพากษ์วิจารณ์แต่สิ่งที่คนคนหนึ่งเนี่ยทำเขาเนี่ยมันไม่อยู่ในขอบข่ายนี้
สังคมไปแล้ว ควรให้ทาง พี่ๆสื่อ นำเสนอข้อมูล ข้อเท็จจริงให้กับ ว่าผม
เขาไม่รู้เลยว่าคนนี้ได้ข้อมูลมาจากไหน
ครับ
ตัวเขานี่ก็ตั้งใจทำงาน แล้วตั้งใจจะลงเลือกตั้งครั้งหน้า
ผมยังทำ ฝ่ายค้าน
จึงจำเป็นต้องฟ้องเพื่อปกป้องเกียรติ
ที่จะปฏิบัติหน้าที่อภิปรายไม่ไว้วางใจ
คุณสมเกียรติบอกว่าเขายืนยันว่าเขาไม่เคยได้รับเงิน หากพรรคก้าวไกลมีหลักฐานให้นำมาแสดง
นะปัจจุบัน
และการที่พรรคก้าวไกลไม่ส่งเขาลงอีกเนี่ยถือว่าพรรคก้าวไกลเชื่อว่าเขาไม่ดี
และยังมีเวลา
อย่างไรก็ตามก็อยากให้ประชาชนเนี่ยรู้ว่าตัวเขาถูกกล่าวหา
นี้
และไม่ได้รับผลประโยชน์ไม่เคยรับเงินใด ๆ เลย
หลังจากจบการ
ก่อนหน้านี้เคยเสนอตัวจะไปลงเลือกตั้งเพื่อไทย แต่เพื่อไทยบอกว่าเขตนี้เขามีแล้ว
หารือ ดำเนิน
เราก็เลยต้องไปหาพรรคใหม่
พรรคใหม่
ก็เลยอยากจะบอกเพื่อไทยว่าถ้าส่งเขาลงสมัครรับเลือกตั้งได้แน่นอน
หลังจากที่เรา
ประเด็นของสมเกียรติถนอมสินคือหนึ่ง
ครับ
ก้าวไกลเห็นว่าฉันไม่ดีใช่ไหม
ได้นำเสนอข่าว
แล้วใครมากล่าวหาฉันฉันจะฟ้อง
สังคม
อืม
หาว่าฉันรับเงินนะ
ว่าผม
ฉันขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย
ที่
และเพื่อไทยเนี่ยขอให้รู้ว่าจงต้องเสียใจ ที่ปฏิเสธฉัน
อืม อืม
เพราะฉันลงเนี่ยชนะแน่นอน
โอ้โฮ
เขตบางน
ครับ
าพี่สุทธิ
อา
<laughs> ประชาธิปัตย์
ครับ
ตอนที่พี่สุทธิสอบตกกันนะคราวที่แล้วเนี่ยนะคะ
ครับครับ
เชื่อไหม แกนั่งอยู่ในบ้านเฉยๆนั่งดูทีวีปลูกต้นไม้เลี้ยงไก่ของแกไป10 วัน ชาวบ้านแถวนั้นไปเคาะประตูเรียกแกแกไม่ออกมาเลย บอกพี่ไปอยู่ในนั้นทำไม10 วันนะแกบอก เสียใจ
อืม
แกอยู่ที่นี่มานาน
อยู่พื้นที่มานานทำพื้นที่มานานเป็นสสเก่าด้วยอืม
เสียใจขอเวลาแป๊บหนึ่งแล้วก็จริง หลังจากนั้นไม่นานเกิดเหตุไฟไหม้ที่โรงงานแถวนั้นอะซอยแบริ่งอะ
ครับ
แกกับลูกแกสองคนวิ่งไปเลยปั๊บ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 ไปช่วยกันนู่นตุ๊ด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 คนอื่นเราไม่เห็น เราไม่รู้กี่คนนะแต่เราไม่เห็น
แต่คนที่ไม่เลือกนี้ได้แต่นั่งมองตาปริบๆว่าโอ้โฮเลือกคนอื่นแต่คนอื่นนั้นไม่มาแต่คนที่เราไม่ได้เลือก
เนี่ยข่าวนี้พี่น้องประชาชน4
อืม
ปีที่ผ่านมาคุณทิ้งใคร แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยเขาช่วยเหลือคุณไหมคือบางทีเราก็ต้องมีสสเอาไว้อะเนาะแบบกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็เป็นปากเป็นเสียงแทนเรานะช่วยเนี่ยประสานงานนั่นประสานงานนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่